พี่ตู่ครับพี่
คือเรื่องที่ไปสัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ ว่าถ้านายทักษิณพ้นโทษผมต้องไปขอคำปรึกษาจากท่าน ถึงตอนนั้นคุณทักษิณจะเข้ามามีบทบาทในรัฐบาลชุดใหม่นี้ และทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพอย่างมาก นี่เป็นการพูดของคุณเศรษฐา หลังจากนั้นทางรองนายกควบรัฐมนตรีก็รับมาเป็นทาง คือสังคมไทยเนี่ยนะครับ คือเราต้องตั้งหลักกันก่อนว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย ระหว่างนายกทักษิณกับนายกเศรษฐาเนี่ย ใครใหญ่กว่าใคร เอาในทางปฏิบัติก่อน เข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย นับตั้งแต่รปภ.ด้านหน้าเลย จนกระทั่งถึงรักษาการหัวหน้าพรรค ว่าระหว่างคำสั่งของนายกทักษิณกับนายกเศรษฐาเนี่ย จะฟังใครจะเชื่อใคร เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เศรษฐาทวีสินไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเลย ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะอดีตนายกทักษิณ และก็โดยการร่วมมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จะรับหรือไม่รับก็ตาม แต่ถามว่าคนไทยเชื่อหรือไม่ว่าตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาเป็นแคนดิเดต หรือว่ามาเป็นแคนดิเดตแล้วจะไม่มีการปรึกษาหารือกันเอาเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามกันก่อน ว่า ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ซึ่งนายกทักษิณก็ยอมรับถึงการกระทำสำนึกถึงการกระทำ ในการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย และก็ได้รับการลดโทษไปถึง7 ปีจากจำนวน8 ปีนั้น ยอมรับถึงการกระทำ สำนึกถึงการกระทำนั่นคือการทุจริตคอร์รัปชัน โทษความผิดที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนั้น จะถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต เป็นคุณสมบัติต้องห้าม ไม่สามารถลงรับสมัครรับเลือกตั้งหรือดำรงตำแหน่งทางการเมือง ใดๆได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การจะตั้งให้มาเป็นที่ปรึกษาจากปรึกษาหารือ อ้างว่าพ้นโทษหลังจากนั้น ก็จะเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในรัฐบาล ซึ่งอาจจะตั้งตำแหน่งแบบที่ปรึกษาลอย นะครับแล้วก็นั่งบัญชาการอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ผมนี่อยากให้ภาพอย่างนั้นมันได้เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนแนวความคิดของคุณเศรษฐาเนี่ยกลับมาจากนิวยอร์กเนี่ย มาถึงก็ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็กราพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไปเลย เพื่อที่ให้พ้นโทษ นะครับเพื่อที่ให้พ้นโทษโทษตามปีเนี่ย ไอ้นี่ก็จะได้ไม่ต้อง ว่าป่วยจริงไม่ป่วยจริง เอาละเข้ามามีบทบาทในทำเนียบลากมาเลย
เออ
นะครับ ปัญหาก็คือว่านะครับ การพูดลอยๆและในพรรคก็ไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่นใครจะเห็นเป็นอย่างอื่นได้ ไปถามคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมกล้าตอบไหมว่าผมไม่เห็นด้วย ถามบิ๊กทินของผมเนี่ย <laughs> เรือดำน้ำเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วใช้เครื่องจีนเนี่ย ทุกคนต้องเห็นด้วยหมด
เออ
ใครไม่เห็นด้วยเดี๋ยวก็ปิ๋วอะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันมีความจำเป็นจะต้องทายท้าอารมณ์ความรู้สึกของคน ไม่มีใครติดใจเรื่องความรู้ความสามารถของอดีตนายกทักษิณนะ แต่ว่าที่ต้องติดคุกนี่คือคดีทุจริตคอร์รัปชันนะ ระหว่างความรู้กับความซื่อสัตย์สุจริตและนายกทักษิณได้ยอมรับถึงการกระทำเอง จึงยื่นขอพระราชทานอภัยโทษและได้รับการลดโทษเพราะยอมรับ ในการกระทำทั้งปวง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การจะใช้ความรู้ความสามารถ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยในทางพฤตินัยเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้านายกทักษิณต้องการอย่างไรเนี่ย ถามว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะกล้าปฏิเสธหรือไม่ครม.ทุกคนเนาะ ระหว่างฟังคำสั่งของนายกทักษิณที่เป็นของพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
กับฟังเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาจะฟังใคร
เออ
เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่ฟังนายกทักษิณเนี่ยครั้งหน้าครั้งหน้าก็ไปแล้ว
ใช่
นี่โดยพฤตินัย นะครับนี่เป็นที่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นการพูดเนี่ยนะครับกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ย ก็ดูเหมือนเสมือนหนึ่งว่านี่คือการสร้างเสถียรภาพ ดูเสมือนว่ารัฐบาลจะมีความมั่นคง ก็ถ้าอยากมั่นคงเร็วก็รีบมารีบตั้งเสีย มันจะยากอะไร ในท่ามกลางคนเขาสงสัยในฐานะที่ตัวเองเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ย มีหน้าที่ต้องอำนวย เรื่องความยุติธรรมเรื่องความเสมอภาค นะครับในการที่จะปฏิบัติต่อนักโทษเด็ดขาดไม่ว่าหญิงชายทั้งประเทศอย่างเสมอภาคกันนั้นเนี่ย วันนี้ทุกคนก็มีความคลางแคลงใจอยู่แล้ว ผมพูดเสมอว่าเจ็บไข้ได้ป่วยจริงไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเต็มไปด้วยข้อสงสัย
ใช่
ว่านี่นะครับพอใกล้จะครบเดือนก็มีข่าวเรื่องผ่าตัด
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีข่าววันนี้ครบเดือนพอดี ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครได้ยิน และถ้ามีภาพผ่าตัดกันจริงเนี่ยผ่าตัดเรื่องอะไรมันเป็นความลับอะไรทางราชการนะ ป่วยเรื่องอะไรต้องผ่าตัด นะครับผ่าตัดณจุดใดห้องผ่าตัดใด นะครับมีรูปภาพปรากฏ นะครับเบลอหน้าก็ยังได้ เพราะว่าสังคมเต็มไปด้วยข้อสงสัยมากมาย แทนที่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับจะอำนวยความยุติธรรมเรื่องเหล่านี้นะ จะเสนอให้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญนะครับในรัฐบาล แล้วถามว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่คุณหมอใหญ่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ หรือว่าหน่วยงานอื่นใดใครจะกล้า เห็นไหมครับในทางปฏิบัติเขาก็ไม่กล้าอยู่แล้วแหละ แต่นี่ยิ่งจะเข้ามามีบทบาทในรัฐบาลใหม่
ใช่
หมายความว่าอย่างไร เพราะว่าในทางปฏิบัติทุกคนก็เชื่ออยู่แล้ว ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ว่าคนที่ใหญ่กว่านายกเศรษฐาคือนายกทักษิณนะ ไม่มีใครนะครับจะเชื่อว่านายกทักษิณจะเล็กกว่านายกเศรษฐา ดังนั้นเนี่ยนะครับ การพูดในบริบทใดๆก็ตามนั้นเนี่ย มันไม่เป็นผลดีอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเบี่ยงเบนความสนใจได้ไหมอาจจะได้ แต่ว่าจะทำจริงหรือเปล่าก็รีบทำดิ เพราะถ้าไม่รีบไม่รู้คุณจะได้ทำหรือเปล่าผมจะบอกให้นะ
เออ
คุณเศรษฐาเองนะ
ใช่
คือถ้าคุณไม่รีบทำเนี่ย คุณจะได้ทำหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ก็เริ่มแง้มมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับ เด็กเข้าไปเยี่ยมเนี่ยนะ ก็เริ่มมีภาพปรากฏ ตอนนี้ไม่ต้องระวังพลเอกประวิตรระวังพลเอกประยุทธ์นั่น
เออ
เขาตั้งมากับมือ เพราะฉะนั้นของอยู่ในมือเขา มิฉะนั้นกระทรวงกลาโหมไม่เบ็ดเสร็จแบบนี้ นะครับตอนแรกคอคนขึงขังเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็เห็นตามความที่ปรากฏ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคิดต้องการจะตั้งก็พูดไปทำไมเมีย กลับมาเนี่ยนะครับวันที่24นี่ก็จะกลับมาแล้วเนี่ย
อืม
มาถึงก็ประชุมครม.แมตช์หน้า
ใช่
ออกจากโรงพยาบาล
เออ
ไม่ต้องเลี้ยงลงเลี้ยงหลานแล้ว มานั่งบัญชาการอยู่ในทำเนียบรัฐบาล นะครับถามว่าเวลาเขาเข้ามาที่ทำเนียบเขาจะพบนายกหรือจะพบอดีตนายก ไอ้รู้ว่าไผเป็นไผ เพราะเนี่ยนะครับในทางนิตินัยเอาทุกคนเข้าใจได้กฎหมาย แต่พฤตินัยทุกคนก็มีความเข้าใจ คือไม่พูดเขาก็รู้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่พูดเขาก็เข้าใจได้อยู่แล้วแต่พอพูดแล้วรับกันเป็นทางเนี่ย เห็นไหมครับว่าบรรยากาศเนี่ย คือต้องการที่จะยั่วหรือไง เพราะนี่นะครับ คือถ้าพูดแล้วลอยๆให้เกิดเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจผมบอกว่าให้มันเป็นผลในทางปฏิบัติ และไม่ยากเลยทำได้เสร็จภายในเดือนนี้ นะครับหลังจากนั้นนายกทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจก็เข้าบ้านแล้วก็เช้ามาก็ทำงานทำเนียบรัฐบาลได้เลย เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าทำอย่างนี้เข้าใจว่านี่คือเสถียรภาพของรัฐบาล ก็ให้ทำนะ เพราะยิ่งจะต้องรีบให้มีเสถียรภาพนะผมจะบอกให้ เพราะหลังจากนี้ไม่มีใครการันตีว่าเสถียรภาพมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะ ผมที่นี่นะครับมีโอกาสได้คุยกับบรรดาสสหลายคน ก็วันโหวตที่ 22 ตั้งแต่เช้าจนถึง 11 โมงยังไม่รู้จะทำยังไงเลยสสสวถามอึ้งเหมือนกันหมด ยังไม่รู้นะครับแต่ละภาคทำยังไงก็ยังทำไม่ถูกกันเลย เห็นไหมพอ 11 โมงก็พัวพระพัวพระ มาเร็วเวลาเคลมเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าพวกมาเร็วในเวลาเคลมเนี่ยมันก็จะเร็วเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์จากปปช.เนี่ยนะครับกับศาลต่างๆนั้น เราเองก็จะเห็นร่องรอยตามลำดับอยู่แล้ว และเนี่ยนะครับผมเองก็ให้จับตาดูปปช.จะปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าอะไรก็ตาม นะครับ8รายเนี่ย เป็นรัฐมนตรีอยู่ 3-4 คนที่เหลือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ถ้าปักหลักปักธงไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ดูกระบวนการต่างๆจะมีอีกหลากหลายเรื่องราว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในท่ามกลางความเสื่อมทั้งหลายเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับถ้าใครคิดว่านี่คือความแข็งแรง ผมไม่ได้เห็นว่าอะไรแข็งแรงอะไรเลยนะ และยิ่งเสนอเนี่ยนะครับแนวความคิดแบบนี้เนี่ย นะครับเอานายกทักษิณเข้ามามีบทบาทในรัฐบาลเนี่ย เป็นแนวความคิดเนี่ยนะครับที่คิดว่านี่คือเสถียรภาพให้นี่คิดผิดแล้ว
ใช่
ปัญหาเนี่ยครับผมเคยบอกมาตลอดระยะเวลา ว่าปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เสียงนะ มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้ความสามารถ มันอยู่ที่ความชอบธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตต่างหากนะ ถ้าความสามารถในความรู้ความสามารถมันไม่มาพร้อมกับความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเนี่ย ต่อให้คุณได้เสียงครบทุกเสียงคุณก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็พิสูจน์กันมาแล้ว วันนี้เนี่ยครับยิ่งทายท้าเนี่ย นะครับยิ่งทายท้าความรู้สึกของประชาชน ถ้าอยากจะมีเรื่องเร็วเนี่ยนะครับเห็นว่าสลายขั้ว นะครับข้ามขั้วนะครับไม่มีการแบ่งแยกอะไรกันแล้วเนี่ยก็ลองดู เพราะผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะมาเร็วกว่าที่คิดและถ้าคิดว่าการเมืองเนี่ยนะครับลุ่มลุ่มดอนดอนนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วก็คิดว่าพอเอาเรื่องนี้มาจะเบี่ยงเบนความสนใจเนี่ย ผมว่าคิดผิด เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยยกเว้นพูดเอามันนะ ถ้าพูดเอามันเสนอเอามันเสนอเอาใจเนี่ยนะครับ ก็ว่ากันไปพูดให้คนสบายใจเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นจริงเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เห็นกัน ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความมั่นใจว่า มีการเอาเข้ามามีเสถียรภาพรีบทำนะ
ครับ
เพราะต้องรีบหาเสถียรภาพอย่างรวดเร็วที่สุด ประเด็นเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะแนวความคิดขั้นตอนไหน นะครับการจะแบ่งค่าใช้จ่ายเป็น4 งวดอย่างที่ผมบอกว่าตราบใดมีหลักคิดอนาล็อกคู่กับดิจิตอล และก็เห็นว่าใครจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้เนี่ย ประชาชนก็ได้รับปลายเหมือนกับมาตรการจำนำข้าวนั่นแหละ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีถ้าซื่อสัตย์สุจริตวันนี้ก็จะดำรงอยู่ชาวนาก็ลืมตาอ้าปากกันได้ ถ้าไม่มีคนที่จะต้องคิดเนี่ยนะครับคิดเอาชาวนาไว้บังหน้า และผมก็วาดหวังว่าบทเรียนจากกรณีจำนำข้าวเนี่ย จนกระทั่งมาถึงดิจิตอลวอลเล็ตนะครับซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรที่เราได้เล่าให้ฟังนะครับจำลองสถานการณ์ให้เห็นว่า ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ใครคือผู้ได้ นะครับประชาชนก็แท่งไม้ไอติมเหมือนเดิมนั่นแหละเมื่อเทียบสัดส่วนของคนที่จะได้แต่ประเทศมันต้องรับภาระนะ คือหมายความว่ามติของคณะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลไปปฏิบัติการเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามมันเป็นงบผูกพันอยู่แล้ว อย่างน้อย4 ปี นายกอาจจะอยู่ไม่ถึง4 ปีแต่งบเนี่ยมันผูกพัน แต่ว่าที่สำคัญที่สุด 560,000 ล้านเนี่ย ซึ่งเบิ้ลจะเบิ้ลกันไม่รู้สักเท่าไหร่เนี่ย นะครับมันผลประโยชน์มันเกิดขึ้นกับประเทศ และประชาชนจริงหรือเปล่า
ครับ
คือท้ายที่สุดเนี่ยนะครับถ้ามันเข้าอีรอบเดิม ผมกลัวว่ารอบนี้มันจะหนักกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าภายใน10 กว่าวันเนี่ย จะมีความชัดเจนผมก็รอความชัดเจนกันอยู่ นะครับที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษากันมาก่อนเอาแถลงมาดิ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาคิดจบแล้ว
เออผมเชื่อจบแล้วนะจบแล้ว
โธ่ มันไม่คิดไม่ได้ไง
เออ
มันคิดจบแล้วปัญหาว่าจะอธิบายยังไง
ใช่ใช่
เพราะว่าแน่นอนที่สุดความลับไม่มีในโลก
อืม
และนะครับมันจะได้เช็คกันทุกขั้นตอนและทีนี้มันก็จะวุ่นไอ้ที่คิดว่าจะได้ เนี่ย นะครับไอ้ใครคิดจะไปสต็อกสินค้าเนี่ยคิดดีๆนะผมจะบอกให้ อาจจะล้มระเนระนาดล้มคลืนชนิดที่คาดไม่ถึงก็ได้ แต่ว่าเอาเถอะครับผมวาดหวังว่า เขาคิดดี นะครับและไม่มีปัญหาตามที่คิด นะครับปรารถนาอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นไปตามที่คิด นะครับผมว่าก็เตรียมหาแผ่นดินใหม่เถอะ
เออ
เพราะจะอยู่ยากมากที่สุดแต่ว่าถ้าคิดดีเนี่ยนะครับซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกกระบวนนะครับพูดตรงไปตรงมานะครับ อย่ามีท่วงทำนองแบบมติคณะรัฐมนตรีห้ามพูด ไอ้นี่ก็ยิ่งสงสัย นะครับคือหมายความว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับจะโดยการให้ข่าวอย่างไรก็ตาม นะครับเนื้อเนี่ยกับการพาดหัวผมฟังแล้วก็ไม่ได้ต่างกัน
อืม
เพราะว่าอยู่ดีๆไปพูดคนก็ยิ่งสงสัย
ใช่
ไม่พูดก็ไม่มันก็ธรรมดา ประชุมครม.ก็พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองปกติก็มี โฆษกรัฐบาลรองโฆษกมาแถลง มีนายกมาแถลงรัฐมนตรีก็พูดเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเอง ก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องของคนอื่น ก็เป็นประเพณีปฏิบัติกันมาอยู่แล้ว มาครั้งนี้ห้ามพูดห้ามอือห้าม
เออ
มติคณะรัฐมนตรีคือการใช้จ่ายงบประมาณนะ
ใช่
เกี่ยวข้องกับงบประมาณและบุคลากรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่องบประมาณผ่านสภาโดยวิธีเปิดเผยเนี่ย แล้วทำไมว่าการประชุมครม.เพื่อใช้งบประมาณที่สภาอนุมัติโดยการเสนอของครม.จนกระทั่งมีการตัดมีการเขย่ากันอะไรกันเนี่ย มันจะมีความลับอะไร ยกเว้นเรื่องนี้นะครับที่มันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความมั่นคงกระทบ อย่างรุนแรงอันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าเรื่องโดยปกตินี่นะครับ ที่เรื่องความมั่นคงบางอย่างก็ไม่ได้เป็นความลับ
เออ
นะครับเช่นเรือดำน้ำใช้เครื่องจีนเนี่ยทำไง รัฐมนตรีเป็นไง นะครับเห็นไหม และรวมกระทั่งการจัดซื้อในอาวุธของกองทัพต่างๆแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องเปิดเผยเช่นเดียวกันเพราะมาอย่างของคนขึงขังตอนเป็นฝ่ายค้านนี่เอาทุกอย่างจัดการทุกอย่าง นะครับมันจะเอาเรื่องเหล่านี้จะเป็นความลับได้อย่างไร เพราะนี่นะครับไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เดี๋ยวต่างชาติมันรู้เข้าไปทำสัญญาซื้อมันรู้กันทั้งโลกอยู่แล้ว นะครับไอ้ข้างบ้านมันกินข้าวทุกประเทศ ไม่ได้ว่าข้างบ้านเนี่ยมันไม่กินข้าวทั้งประเทศหรือเมื่อไหร่ เพียงแต่ว่าประชาชนนั้นเนี่ย เขาต้องสามารถจับได้ไล่ทันอย่างครบถ้วน ผมเองก็เห็นว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราว นะครับที่เข้าข่ายต้องสงสัยทั้งนั้น เพียงแต่ว่านะครับอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ย หยิบยกเรื่องกรณีจะเอานายกทักษิณเข้าทำเนียบ
อืม
เข้ามามีบทบาทยังมีนัยยะสำคัญในรัฐบาลทั้งที่เจ้าตัวปรารถนาจะมาเลี้ยงหลานนะ
เออพูดกี่ลากไปเลี้ยงหลาน
และพวกนี้ใจดำเหลือเกินเนี่ยไม่ยอมให้พักให้ผ่อนนี่ไง แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องและผูกพันกับเรื่องราวมากมาย เพราะเรื่องการดำรงตำแหน่งหน้าที่เป็นทางการไม่สามารถเป็นได้แม้กระทั่งกรณีเดียว
ครับ
นะครับในคดีทุจริตถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเทียบเท่าเรื่องจริยธรรม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ต้องคดีนี้เนี่ยถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างไรก็ดำรงตำแหน่งใดๆไม่ได้
ครับ
นะครับในทางการเมืองเพราะถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ นายกรัฐมนตรีประกาศด้วยการทายท้าความภาคภูมิใจ ว่านี่คือความแข็งแรง นะครับผมเรียนย้ำอีกครั้งผมก็อยากให้ท่านแข็งแรง ก็รีบมาเสีย นะครับและไม่ยากนะครับบอกกันอีกครั้งว่าครม.หน้าเนี่ยทำเลยเพราะหลายเรื่องใครก็คิดไม่ถึงกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับนี่ก็จะชวนคุณวิษณุมาทำเรื่องรัฐธรรมนูญ เมื่อก่อนว่าเขาเนติบริกร นู่นนี่นั่นตอนนี้จะชวนมาเรื่องรัฐธรรมนูญแล้ว นะ พลเอกประยุทธ์ก็อำนวยการ มันเนี่ยนะครับวันนี้มันคืออะไรอ่ะ นะครับก็เอากันว่านะครับสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองผมรู้ว่าคนเบื่อการเมืองกันเยอะ พอมีข่าวอาชญากรรมคนก็แห่ไปดูเรื่องอาชญากรรมเพราะเบื่อ
ใช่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 
มันผิดหวังไง นะครับคนก็มีความรู้สึกว่ามัน ไม่อยากฟังมันแย่เต็มทีนะครับผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะครับแต่ว่าถ้าจะพักสายตาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบ้านเมืองยังสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปมีเรื่องราวกันตลอดทางนะครับซึ่ง เรื่องนี้มันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนฐานะเจ้าของประเทศโดยตรงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะชอบหรือไม่ชอบ อย่างไรก็ตามเราก็จำเป็นจะต้อง ติดตามในฐานะประชาชน ผมเชื่อว่าพอแต่ละเรื่องออกมาเนี่ยเราจะได้นั่งชำแหละเนี่ยความเป็นจริงเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องยากความลับไม่มี
ครับ
เพียงแต่ว่าเราอยากจะได้ยินกับปากเท่านั้นเองและหลังจากนั้นก็ชำแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ยกประโยชน์ให้กันว่ายังไม่ได้กระทำนะ เอา
ที่พี่ตู่บอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้อธิบายนี่หมายความว่ามันเสร็จในขั้นตอนแบบคล้ายๆแบบเป็นบัญชีหลังบ้านบัญชีดำอีกใบหนึ่งไหม
มั นไม่ใช่หลักคิดนโยบายถ้าคิดไม่เสร็จมันจะประกาศได้ไง ก็คือหมายความว่าก็คิดเสร็จแล้วว่าจะทำยังไง
ครับ
นะครับหรือว่ายังไม่ได้คิดแล้วคุณมาประกาศหาเสียงจะได้ด่าให้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือคิดจบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่ประกาศนะ รอจังหวะเวลาในแต่ละเรื่องเพราะประกาศมันกระเพื่อมมันจับได้ไล่ทันจากบรรดาผู้รู้ทั้งหลาย
ครับ
นะครับเราเรียนเศรษฐศาสตร์มา2 เล่มยังจับได้ขนาดนี้ไอ้พวกนู้นเรียนเป็นอาชีพแล้วมันจะไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆไม่กี่วันผมเชื่อว่าเราจะได้แลเห็นตามลำดับแต่ผมเชื่อว่าเขาคิดจบแล้ว
ครับ
แต่คิดไม่จบเขาไม่กล้าประกาศหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่าจะเอาแบบไหนแบบ1แบบ2แบบ3นะครับแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกหรือแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอล อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นร่องรอยกันมันไม่เหมือนบัญชี1บัญชี2แต่ว่ามันคิดจบเพียงแต่ว่าจะเลือกเอาแบบไหนเท่านั้นเองแล้วก็รอฟังว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรวันไหนวันนั้นก็มาชำระชาติสาสางกัน
ครับนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับในช่วงที่ข่าวการเมืองเหมือนจะนิ่งแต่อย่างพี่ตู่ว่ามันก็ยังมีให้ติดตามกันตลอดและก็ไม่ได้นิ่งนะครับเพราะว่ามันยังมีสิ่งที่รออยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้แค่เงียบๆไปเท่านั้นเองนะครับวันนี้ขอบคุณ2ท่านนะครับทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณนิติธรล้ำเหลือครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ตู่ครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมธงชัยกำวิเศษและทีมงานลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ